สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เกม fisch นะครับ map ตกปลาได้ทำการอัปเดตไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่ผมมาทำคลิปนี้เนี่ยเพราะว่าต้องรีบนิดนึงนะเพราะว่าโค้ดนี้เนี่ยสามารถอยู่ได้แค่ 24 ชั่วโมงนะครับเป็นโค้ดให้เบ็ดฟรีๆนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะครับได้เบ็ดฟรีมาใช้ นะโค้ดเนี่ยตอนนี้นะครับที่ผมหาได้เนี่ยจะมีด้วยกัน 2 โค้ด นะครับผมเดี๋ยวผมให้โค้ดก่อนเลยละกันนะครับโค้ดแรกนะครับจะมีชื่อว่า thank you follower 2 นะครับนี่เลย นี่นะครับ อันนี้จะได้เบ็ดนะครับผมได้ใช้ไปแล้ว แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น Merry Fish Mud นะครับนี่ ก็จะได้ของมานะครับได้Holly Berry มานะครับแล้วก็ได้ Peppermint Worm มานะครับแล้วก็เบ็ดที่ได้มาเนี่ยจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ Astral Rod อันนี้เลย เบ็ดฟรีนะครับใครเป็นผู้เล่นใหม่อย่าลืมรีบใช้เราจะดูคลิปนี้ก็มีเวลาประมาณ 24 ชั่วโมงแนะนำว่าให้รีบๆเลยนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้เอานะ อันนี้ครับเท่ดีนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพในการตกเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเนาะเพราะมันเป็นของฟรีเท่อย่างเดียวนะครับ <laughs> เท่อย่างเดียวจริงๆเลยกดเช็คนานมากเลยอ่ะได้แล้วแล้วก็หลอดก็แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวตกให้ดูสักที ได้มาแล้วนะครับ Gingerbread Fish นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันเกี่ยวกับทาง skin กันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมกลับไปที่เกาะแรกก่อน
ขอขอบคุณผู้สนับสนุน bew pakorn เบ็ดโหด Rod of the Depth No Life Rod และเบ็ดใหม่ๆ มีครบจบในที่เดียว ugphone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ ไปตกปลา ไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง AFK แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRG ZRG เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรี
ก่อนที่จะไปเกาะแรกนะครับตรงนี้นะครับเป็นเกาะใหม่ นะครับผมนี่ ตรงนี้จะมีกระจกนะครับสามารถกดแล้วจะกลับไปที่มูสวูดได้เลยนะครับจะกลับมาที่ตรงนี้นะครับวิธีการไปเกาะใหม่นะทุกคนนะครับจะมีของอย่างหนึ่งนะครับเป็นนี่ครับ Magical Snow Globe นะครับเป็น นี่ครับมันจะเป็นหิมะ เป็นกลมๆแบบนี้นะครับกดปุ๊บนะครับมันก็จะเขย่านะครับแล้วตัวเราก็จะวาร์ปไปที่เกาะใหม่ ก็จะมี NPC ยืนอยู่ประมาณนี้นะครับผมมีที่ขายปลาแล้วก็ลงมาข้างล่างเนี่ยจะมีน้ำให้ตกนะครับจะมีของใหม่ก็คือจะเป็นเบสไทลี่ใหม่นะครับนี่เลย อยู่ในที่ Limited Food นะครับแล้วก็ Fish Must นี่ครับจะมีเป็นประมาณนี้ ครับก็มีหลายอย่างนะที่ผมยังไม่ได้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับเกาะใหม่เนาะ มาตกกันได้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปสุ่ม skin กันดีกว่า นะครับแต่ว่างบผมเนี่ยมีไม่เยอะนะมีแค่1,300,000เองนะครับแล้วก็เบ็ดเวล750เนี่ยผมยังไม่มีนะครับก็เลยน่าจะยังใส่ให้ดูไม่ได้นะถ้าเกิดผมสุ่มได้นะครับ โอเคเดี๋ยวสุ่มดู มา of course โอเค นี่นะครับก็จะเป็น Moosewood Collection นะครับผมก็จะมีของประมาณนี้ ก็อันนี้ก็จะของประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นเบ็ดที่โหดขึ้นเรื่อยๆนะครับเปอร์เซ็นต์ยิ่งน้อยก็จะยิ่งของดีนะครับ เดี๋ยวสุ่ม Moosewood มีอะไรแจ๋วๆปะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพวกนี้เนี่ยมันต้องใส่เบ็ดอะไรบ้างนะแต่ว่าเดี๋ยวลองซื้อดู2 3 4 5ลองซื้อสัก5ดิอะ อาจจะลองเปิดดูนะครับ มันสามารถพิมพ์ได้หรือยังไง พิมพ์ได้หรือยัง Common Case เหรอ ไม่ใช่ครับ มันชื่ออะไรเอ่ยเดี๋ยวนะ หาแป๊บ อ่ะ อยู่นี่นี่เอง ผมไปหาทำไมตั้งไกล อ่ะ เดี๋ยวลองสุ่มดูนะครับ มีงบ5รอบ อ่ะ ดูดิจะได้อะไร ปึ๊บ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  ปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห Resourceful Rod นะครับ อันนี้เหมือนผมจะไม่มีนะ ถ้าเกิดได้เบ็ดซ้ำนะครับผม มันจะให้เงินเรามานะ ไอ้ resource อะไรนี่เหมือนผมจะไม่มีนะครับ ก็น่าจะไม่ได้ให้ดูนะ เพราะว่าไม่มีอะดิ ไม่มีนะครับ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวสุ่มต่อครับ สุ่มต่อ มีงบอีก4รอบครับ ไปครับ ได้อะไรเอ่ยรอบนี้ มากันที่ ปั๊บ Archer Mark นะครับ Precision Rod Precision Rod ผมก็ไม่มีเหมือนกันนะ มันเป็นเบ็ดที่แบบผมไม่ได้จำเป็นต้องใช้ก็เลยไม่ได้แบบไม่ได้ซื้อไม่ได้ทำมานะครับ ใช่ไหม ไม่มีนะครับ ไม่มี อ่ะ ไม่เป็นไร ไปต่อ ไปกันต่อ ไป เราจะได้อะไรเอ่ย มาดูนะครับ ติ๊กตอก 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 อันเดิมนะครับ นี่ก็ อันเดิมนี่ทำไมมันไม่ได้เงินเพิ่มอ่ะ ไม่รู้กันนะครับ อ่ะ ไปต่อ ขอดีๆหน่อยไว้รอบเนี้ย ติ๊กตอก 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 ปิ๊กปอก ปิ๊กปอก Ember Light นะครับ Mythical Rod อันนี้ผมมี skin ให้ดู ผมมีให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมสุ่มให้หมดก่อนดีกว่าเลยอันเดียวเองอะ สุ่มทิ้งไปเลยดีกว่าอะ มันสุดท้าย ได้อะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 เฮ้ย Magnet Rod อันนี้มีให้ดูนะครับ ผมซื้อมา Magnet Rod นี่นะครับ วิธีการใส่ skin ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดใส่ได้เลย ประมาณนี้นะครับ โอ้ แต่มันก็เพิ่มมานิดเดียวเนาะ เบ็ดมันไม่ได้โหดนะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่ Mythical ดีกว่า Mythical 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 อยู่ไหนเอ่ย ผมจำได้ว่าผมมีนะ Mythical ไหนวะ อ้าว นี่ไง เลยไปเลยมากี่รอบแล้วเนี่ย เบ็ดกลายเป็น Ember Light นะครับ ก็ไม่ได้แจ๋วขนาดนั้นอะเฉยๆเลยแหละครับ เฉยๆเลย เดี๋ยวสุ่มต่อดีกว่าครับ แต่รอบนี้เนี่ย เราจะสุ่มในกล่อง Desolate บ้างนะครับ 5 รอบ 1 2 อุ้ย โอ้โห มันแพงเหมือนกันนะเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนไป <laughs> ลืมดู มันแพงมากนะครับ เดี๋ยวเงินที่เหลือเก็บไว้กล่องสุดท้ายดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะ มันชื่ออะไรอ่ะ อ๋อ นี่อ่ะ Desolate Skin Crate นะครับ ไป มาได้อะไรได้อะไรได้อะไร ขอดีๆหน่อยปึ๊บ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  มีแล้วเนี่ยเนี้ยมีแล้วมันไม่ได้เงินเพิ่มหรอผมนึกว่ามีแล้วได้เงินเพิ่ม หรือมันปรับใหม่อ๋อนี่ไงได้เงินเพิ่มจริงด้วย แสดงว่าได้ของซ้ำใช่ไหมมันเลยได้เงินเด้งมาก่อน ชัดเจน <laughs> ชัดเจนเลย อันนี้ผมมีแล้วเนยถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะไปกล่องนี้ครับได้2กล่อง เหลืออีก190,000อันนี้กล่องหนึ่งหมดแล้วเงิน <laughs> เงินที่สะสมมาหมดแล้ว เดี๋ยวสุ่มอันนี้ก่อนอ่ะไป ขอ skin ระดับ rare ขึ้นไปนะ legend ก็ยังดี ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ เอาอีกแล้วได้อันนี้อีกแล้ว อ่ะไม่เป็นไรครับมาที่ Ancient ไป เงินไม่เพิ่มครับแสดงว่าได้ของที่ผมยังไม่มีแน่นอนรอบนี้ Tempest Riptide Rose ผมไม่มีครับไม่มีให้ดูไม่เป็นไรไปต่อ ปึ๊บปั๊บมา ขอสีแดงได้ไหม Legend โอ้โห The Rose Rose อันนี้เหมือนผมจะมีให้ดู เหมือนจะมีนะเหมือนจะมี ไม่มีว่ะ ไม่มีผมไม่ได้ทำไว้อันเนี้ย โอ้โหหมดแล้วครับไม่มีตังค์แล้ว แล้วก็ตอนนี้ผมเลเวล739นะครับต้องการอีก11เวลนะเพื่อไปทำ เบ็ดใหม่นะครับแล้วก็ต้องไปฟาร์มเงินมาสุ่มอีกโอ้โหมันแพงเอาเรื่องเลยนะเนี่ย350,000กล่องนึงอ่ะ เอานี่เอานี่อ่ะอันนี้ได้อีกรอบหนึ่งอ่ะ สุ่มอีกรอบสุ่มอีกรอบก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ ไป ขอ legend ขอสีทองมา สีทองไหม ปั๊บปุ๊บปิ๊บปั๊บปุ๊บปิ๊บทอง โอ้โหได้อะไรเนี่ย Magnet Rose อันเดิมเนี่ยได้เงินเพิ่มใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหโคตรเกลือเลยครับ แล้วก็หลายๆเบ็ดเนี่ยมีการโดน nerf โดน buff นะครับนี่ครับอย่าง No Life Rose ก็โดน nerf นะครับจากเรือ speed 90 เหลือเพียง 70% เท่านั้นเอง นะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับแต่อาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นอัปเดตใหญ่นะอาทิตย์นี้นี้ยังเป็นอัปเดตเล็กอยู่ นะครับผม เดี๋ยวตอนแรกเนี่ยผมว่าผมจะซื้ออันนี้ให้ดูด้วย799 Robux แต่ว่าน่าต้องเป็นคลิปหน้านะมันแพงมาก <laughs> มันแพงมากจริงๆนะครับมี bobber ใหม่ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงเป็นประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะเดี๋ยวไม่ทัน นะครับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย้